วัสดุก็ธรรมชาติ วัสดุอ่ารีไซเคิล กระดาษลัง อันนี้สั่งมาจากร้าน เจ เจ ทาง บางฝุ่นนะ กระบะก็ จากกระดาษลัง ท่อนี้ก็จากฝายาดมที่มันหมดแล้ว นี่อันนี้ก็จากกระป๋องยาแก้แพ้ ไม่มีอะไรมาก แต่ก็ทำจากหลอดวอทำจากหลอดไฟก็ทำจากหลอดกระจกก็ทำจากกระดาษ ขากระจกทำจากลวดแข็ง อ่ะ เดี๋ยวแล้วก็บางฝุ่นนี่ก็ทรงประมาณนี้ มีบางฝุ่น หน้าร้อนหลัง ฝุ่นหลัง ไฟท้าย กระดาษแดงขาว นี่คันหนึ่งก็ อย่างนี้ ทรงยุ่น หมวกก็ทำจากอ่าป้าย โฆษณา ไฟก็ทำจากหลอดป้ายชื่อทำจาก
สาวไม่
กระดาษ
นามสกุล
อันนี้ทำจากหลอด
ไม่ใช่เล่นเลย
บางฝุ่นก็จะเจมเดิมนี่ครับ
เรื่องนั้นนะ
เป็นเทเลอร์นะคันนี้ท่อแค่นี้นะท่อช่องฝุ่นก็ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็ปากฉลาม นี่กระบะ อ่ะ กระบะคันฟ้า แค่นี้ขอบคุณครับ